ชัดเจนที่สุดก็คือสีทองครับ แล้วก็ลำนี้ก็จะเป็นขาวๆที่โคน บางท่านเรียกสร้างไผ่เลี้ยงลำเลี้ยงหนักหรือคันร่มนะครับ ใช้ลำหน่อกินได้ บางท่านตัดหน่อนะครับ ในขออนุญาต กลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมอยู่กับกอไผ่สร้างไพรหรือเลี้ยงลำครับ อันนี้ปลูกไว้ที่แปลงกบินทร์บุรีนะครับ กอเหล่านี้เนี่ยเราปลูกแล้วทิ้งเลย น่าจะปีที่5ครับ จะพลาดก็1ปี2ปีประมาณนี้นะครับนี่ โอ้โห ทีนี้จะให้ดูคืออะไรรู้ไหมครับนี่ ปีนี้ไฟไหม้ครับ มันไฟไหม้เกือบเกือบทุกปีนะครับนี่พอหลังจากไฟไหม้แล้วเราวันที่ถ่ายคลิปนี่คือวันที่10กรกฎาคมครับ นี่นะครับ เริ่มออกหน่อหน่อตัวนี้จะสีทองครับ แล้วก็ตรงปีกหรือว่าตรงปลายใบเนาะจะว่ากาบดีกว่ากาบนะครับ จะออกมีลายๆอย่างนี้ครับนี่ลายๆอย่างนี้ครับ ก็แต่ว่าที่ชัดเจนที่สุดก็คือสีทองครับ แล้วก็ลำนี้ก็จะเป็นขาวๆที่โคน บางท่านเรียกสร้างไผ่เลี้ยงลำเลี้ยงหนักหรือคันร่มนะครับ ใช้ลำหน่อกินได้ บางท่านตัดหน่อนะครับ ในขออนุญาตแนะนำคือคุณกุยนี่เขาปลูกตัวนี้เขาบอกว่ามันมีข้อดีคือเวลาตัดแล้วเนี่ยหน่อมันจะเน่า ไอ้เง่าเก่าอ่ะมันจะเน่า แต่ถ้าเป็นเลี้ยงหวานเนี่ยมันจะมีแขนงออกมาเยอะมากนะครับ เอาลองมาดูนะครับ นี่หน้าตาแบบนี้นะครับ หน่อเยอะเลย แล้วก็แย่งกับขโมยครับ ที่นี่โอ้โหดุมากเลยครับ ดูแล้วเป็นกองเลยแค่เปลือกนะครับเขาก็ คือไม่อยากเอาแบกไปก็คือปอกตรงนั้นเลย นะครับ อันนี้ก็กอนี้อาจจะหลงตาอยู่ แต่ก็มีรอยหักไปครับ อันนี้นะครับหน่อสีทองนะครับหน่อสีทองนะครับตัวนี้ อีกหน่อหนึ่งครับ อีกลักษณะหนึ่งนี่คือไผ่เลี้ยงหวาน นะครับ นี่ หน่อสีเขียวแบบนี้นะครับ แล้วลำตันดี แต่ว่าตรงนี้ยังไม่ดกมากครับเพิ่งเริ่มแล้วไม่ได้ทำอะไรครับ ปลูกไว้ทิ้งทิ้งคว้างๆครับ อยู่ในป่าเลย นะครับ นี่ ออกกี่หน่อแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6มีร่องรอยคนหัก7 8 8หน่อแล้วครับนี่ ครับหน่อสีเขียวครับ เขียวอ่อนหรือบางคนเรียก ไผ่เลี้ยงสามฤดูก็ได้ไผ่สดิ้งก็ได้หน่อดกครับตัวนี้ นี่ครับให้เห็นความแตกต่างของทั้งสองพันธุ์หน่อต่างกัน นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ